เรื่องที่น่าแปลกใจก็คือว่า รายงานฉบับนี้ครับ ตั้งต้น มาจากพรรคก้าวไกล ที่บอกว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่
ให้ทางกรรมาธิการถอนแล้วใช้เวลาอีกสักครั้งสองครั้ง
พรรคที่เล่นการเมืองสร้างสรรค์
นี่คือข้อเสนอจากท่านรังสิมันต์โรมขออนุญาตที่เอ่ยนาม
แต่กลายเป็นตัวตลกทางพรรค
ของผมในครั้งนี้นะครับจะมีลักษณะพยายามที่จะเอาประเด็นต่างๆนะครับของเพื่อนนะครับที่ อยู่ในพรรคก้าวไกลนะครับที่อภิปรายเพื่อทำให้เห็นว่ารายงานฉบับนี้มีปัญหาอย่างไร
ตัวแทนของพรรคท่าน ก็อยู่ในที่ประชุม
นับดูสิครับว่าในเนี้ยที่เป็นกรรมาธิการนะครับ มีพรรคก้าวไกลกี่คน
นี่คือจอมหยุดเด้
รายงานฉบับนี้ครับ ตั้งต้น มาจาก
วันนี้ผมขอเสนอญัตติเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการอนุญาตการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรและให้การพนันออนไลน์และการพนันท้องถิ่นถูกกฎหมายเพื่อสร้างรายได้และสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศ ปลดล็อกคาสิโนถูกกฎหมายเม็ดเงินกลับเข้าสู่รัฐประเทศไทยทัดเทียมเพื่อนบ้านอาเซียน
นี่แน่ใจว่าเราจะกระมิดกระเมียนกันทำไมสิ่งที่เราอยากที่จะทำจริงๆก็คือการทำให้บ่อนการพนันที่อยู่ใต้ดินนั้นนะคะขึ้นมาอยู่บนดิน
เล่นละครอะไรอยู่ครับพรรคก้าวไกล คุณเสนอขึ้นมาเอง แต่ ทำให้เสียเวลา ด้วยการ
ขอเสนอให้มีการนับองค์ประชุมครับ
ก็ขอบคุณนะครับ
นานผมสุเวศมาทำงานไม่ได้มาหาคอนเทนต์ครับ
ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลได้มีโอกาส
คงกิจฉัตรมณีรัตน์และน้องแลนบิดอยู่ครับ
หาเสียงกับประชาชน
ถึงจะผิดหวังกับการเมืองสมัยเก่าแต่อยู่ครับ
มนัสนันหลีนวรัตน์พรรคเพื่อไทยปทุมธานีอยู่คนเดียวครับ
วัดกาญจนบุรีอยู่ตั้งแต่ช่วงหารือจนถึงตอนนี้แล้วครับ
นายวรวงศ์วรปัญญามาทำงานในนามของพี่น้องประชาชนแสดงตนครับ
นายวัชรพลขาวขำ
พี่น้องประชาชนชาวอุดรส่งให้มาทำงานครับ
นายศาสตราศรีปาน
ไม่ทิ้งพื้นที่ไม่หนีประชาชนคนทำงานศาสตราศรีปานเด็กหาดใหญ่แท้ๆแสดงตนครับ
แนวคิดของการเปิดบ่อนอย่างถูกกฎหมายเนี่ยครับ ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่สสพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเกิดซะอีก เป็นแนวคิดตั้งต้นมาตั้งแต่สมัยสภาพัฒน์ที่มีการศึกษาเรื่องนี้มาก่อน แต่จนกระทั่ง แนวโน้มเนี่ยครับมันเริ่มให้เห็นครับว่าเม็ดเงินของประเทศไทยมันไหลออกไปประเทศเพื่อนบ้าน และ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับผมมีทำการวิจัยตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัย และ มีผลอย่างนี้ครับว่า โดยส่วนใหญ่แล้วไม่เห็นด้วยครับ มีเหตุผลอยู่หลายหลายด้านเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุผลคลาสสิกครับจากการที่ทำโพลเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จะมีอันนี้ ที่พูดถึงความเห็นด้วยว่าควรที่จะต้องทำเพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำเรื่องของ สิ่งที่ผิดกฎหมายมาอยู่ภายใต้การควบคุม แต่สิ่งที่คนไม่เห็นด้วยก็คือกลัวว่าจะเป็นการมอมเมาประชาชน แต่โดยท้ายที่สุดครับหลังจากมีการทดสอบทางสถิติ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มที่เห็นด้วยก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นนะครับ เหตุผลที่จะนำไปสู่การเล่น มันเกิดจากสามปัจจัย ซึ่งเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ ที่เกี่ยวกับ การเล่นการพนันมาก่อนเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นการเกิดบ่อนคาสิโนจึงไม่ได้ส่งผลกระทบทำให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ทำให้คนเข้าไป อยู่ในวงการนั้นมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนแต่ละคน
การพนันถูกกฎหมายนั้นเป็นความเลวร้ายอย่างยิ่งเลยที่พระพุทธเจ้ายืนยันว่ามันชั่วร้ายสุดแล้ว
ตอนนี้รัฐสภายังไม่ได้ออกพระราชบัญญัติ แต่ถ้าคิดว่าการพนันเป็นเรื่องที่ไม่ดี การมีบ่อนเป็นเรื่องที่ไม่ดี ชุมนุมตรงนั้นนะครับไม่ถูกหรอกครับ ไปชุมนุมที่ขอบบริเวณชายแดนนะครับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาข้ามกันไปครับไปชุมนุมตรงนั้นและไปต่อต้านตามเจตนารมณ์ของตัวเอง ทำให้ได้ก่อนนะครับ